เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยคนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยนายนายทำอะไรอยู่อะ คุยก่อน ใช่นะอันอันคนนี้คนนี้ใช่แน่ๆเลยเฮ้ยคุณลุงคุณลุงมาทำอะไรอยู่อ่ะ รีบออกไปจากที่นี่ซะ ที่นี่มัน มืดเลยนะครับผม คุณลุงไม่ตอบ สวัสดี เออเราเนี่ยสวัสดีให้ย้ายในเพื่อน อะไรนะ เฮ้ยคุณลุงคนนี้มันเป็นอะไรของมันวะ ผมชักกลัวสิทุกคน เดี๋ยวฉันจะโทรหาตำรวจแล้วล่ะ โทรหาตำรวจโทรหาตำรวจ เฮ้เฮ้ไม่ต้อง ไม่ต้องโทรหาตำรวจก็ได้ I will see you again soon อ้าวเหรอแล้ว ฉันจะมาหานายใหม่นะไอ้เจ้าเพื่อน ในเร็วๆนี้แหละอ้าว เฮ้ยทำไมบอกงี้ผมกลัวนะเนี่ย เฮ้ยนายมาทำอะไรนายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นายเกือบทำให้ฉันหัวใจวายนะ รู้หรือเปล่า <laughs> อะไรกัน ฉันแค่แวะมาใช้ห้องน้ำที่นี่เฉยๆอ่ะไม่ นายรีบออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> ไม่งั้นฉันจะแจ้งหานายข้อหาบุกรุก เฮ้ยเข้าไปไหนแล้ววะ หายไปแล้ว อุ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเข้ามาหาเราทำไมเนี่ย คุณไม่ควรที่จะมาทำงานในวันนี้คุณไม่ได้ยินข่าวหรือ นายจะเสียใจแล้วนายจะเสียใจเอ้าเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้าอยู่ๆก็มาพูดอย่างนี้ ทำไงดีวะ ตรวจสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกเอาแล้วสิเฮ้ยอะไรวะเกิดอุบัติเหตุเหรอ นั่นใครวะนั่นอ่ะ ไอ้สายเสื้อแดงนี่ว่ะ คุยดีกว่า เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย ฉันบอกคุณว่าฉันจะทำให้คุณเสียใจที่มาทำงานในที่แห่งนี้ ตอนนี้คุณคือเหยื่อรายต่อไปของฉันเอ้าเหรอ วิ่งเข้าไปในร้าน เอ้า ป้าเอ้ย เกือบแล้วนั่นนั่นน่ะต้องโทรหาตำรวจตอนนี้เลย โอเคเราต้องโทรหาตำรวจแล้วครับผม เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องรีบโทรหาตำรวจแล้ว โอเคเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแล้ว สวัสดี นี่คือตำรวจ มีอะไรให้เราช่วยคุณไหม เร็วครับผม มันมีไอ้คนแปลกหน้าครับผมเข้ามาจะมาบุกทำร้ายผมที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ครับผม แน่ใจนะใช่คนที่ไร้บ้านหรือเปล่า เมื่อกี้นี้เขาแบบยังเขาทำให้รถเกิดอุบัติเหตุครับผม เขาต้องเป็นฆาตกรจากแหล่งข่าวที่แจ้งมาแน่ๆเลย โอเค ทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปโอ้ไม่ที่บ้าเลย ไอ้เจ้าฆาตกร มันมาตัดสายไฟแล้วเปล่าวะ ไฟดับ ซ่อมกล่องฟิว อ๋อนี่ไงในร้าน โอเค ฟิว ไฟน่าจะกลับมาทำงานปกติแล้ว อ๋อ ฉันควรซ่อม ฉันควรซ่อนอยู่จนกว่าตำรวจจะมาฉันจะอยู่ตรงนี้แหละ หรือเสี่ยงที่จะซ่อนตัวในห้องน้ำ อยู่หรือซ่อนตัวในห้องน้ำ เฮ้ยเรามาซ่อนตัวอยู่ดีกว่านะ ไม่ไม่ไม่ อยู่ในร้านดีกว่า ซ่อนตัวในห้องน้ำดีกว่า ดูสิว่าจะเป็นยังไง สิ้นสุดที่ยังมีชีวิตอยู่ ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ตรงเวลา นักฆ่าแบกอนุกรมถูกตำรวจจับกุม อ้าวเหรอ และคุณตัดสินใจที่จะลาออกจากงานของคุณที่ปั๊มน้ำมันนั้นตลอดไป โอเค เอาล่ะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่เข้าสู่ช่องใจว้าเหวและนี่ก็คือเกม Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า Midnight Station นั่นเองนะครับผมเฮ้ยปั๊มน้ำมันสุดหลอนยามวิกาลอย่างนี้โอเค วัตถุประสงค์เข้าไปที่ปั๊มน้ำมัน ไปผม วัตถุประสงค์ของผมคืออะไร เข้าไปที่ปั๊มน้ำมันเฮ้ยอันนี้ห้องน้ำว่ะ ไฟฉายที่สดใสคว้าคว้าได้ไหมวะหรือต้องเสียตังค์ อันเน่เสียตังค์โว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไปเราเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันดีกว่านะ นี่ไงมาแล้วปั๊มน้ำมันยังไงต่อครับผม เฮ้ยบรรยากาศ เงียบสงัดดีจังเลยว่ะหลอนๆยังไงไม่รู้ โอเพ่นยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงว่าเออร้านสะดวกซื้อนี้ อี ทเวล กดเปิดสวัสดีครับ บอกคนงานว่าต้องปิดชั่วโมงอ้าวเหรอ เพื่อนร่วมงาน เฮ้ยเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรวะ เฮ้ยถึงเวลาแล้วที่เธอจะ เยอะๆอะไรวะฮะหมายถึงว่าพักผ่อนเหรอหรือว่าแยกแยะวะ ในที่สุดคุณก็ได้ยินข่าวหรือไม่ฉันรู้สึกแย่สำหรับคุณเลย <laughs> ฮ่าฮ่าจะไม่แน่ใจว่ามันจะโอเคแค่กะกลางคืนอีกครั้งเท่านั้นปัดโธ่ เอาไงดีวะแล้วก็ระหว่างพวกเราเยอะอ่าฉันก็หิวเยอะเช่นกันนะเนี่ยและฉันอยากจะกินอาหารโอเคอย่างไรก็ตามเราเจอกันในภายหลังแล้วกัน นะถ้านายยังมีชีวิตอยู่ <laughs> เอาบ่เอาเหรอ ไอ้เพื่อนกลับไปแล้วเหรอเฮ้ยทำไมตัวเราสูงเลยวะเนี่ยเนี่ยดูเพื่อนเราทำไมตัวเตี้ยจังเลย โชคดีเพื่อน เดี๋ยวเรานำเพื่อนเราไปก่อนนำทางเพื่อนเราไป ไปที่ด้านหลังและนับเวลาเดี๋ยวผมยังไม่ไปครับผมผมจะดูเพื่อนผมว่าเพื่อนผมมันจะไปไหน เฮ้ยนายเดินไปอย่างนี้เลยเหรอ กลับบ้านใช่ไหมเนี่ย ไปไหนของมันวะ เฮ้ยนายจะไปไหน เพื่อนอ้าวเราไปต่อไม่ได้ นายกลับบ้านเหรอ เอลองดูอ้าวหายไปแล้ว โอ้ยเพื่อนกลับบ้านอย่างนี้เลย โอเค ไป ในนี้ใช่ไหม ปิดประตูก่อนน่ากลัว หลังร้านใช่ไหม โอเค เริ่มเวลาทำงานเราต้องมากดปุ่มตรงนี้นะครับผมจับเวลาทำงาน สตาร์ทได้โอเค โอ้ยด้านหลัง อืมฉันคิดว่าฉันควรเพิ่มชั้นวางของอีกครั้งเพราะ เขากินอาหารทั้งหมดแล้ว อ่าหมายถึงว่าเราขายของหมดแล้วนั่นเองนะครับผมถ้าฉันไม่รู้ดีว่าฉันคิดว่าคลาสมาโดยโอ้ยอะไรวะ <laughs> พูดอะไรของคุณเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เติมสต็อก แล้วเราจะไปเอาสต็อกที่ไหนมาเติมมะ อ๋อไอ้พวกนี้เหรอ เติมสต็อกก่อน เติม โอเคยังเหลืออีกเจ็ด เติมของเติมของต้องรีบเติมสต็อกแล้วก็ทำงานกะกลางคืน ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยเถิดสรรพคุณสาธุ เดี๋ยวตรงนี้ เอ้ยทำไมมันเงียบเหงาจังเลยวะไม่ได้ยินเสียงหาเฮลอะไรเลย เราไม่ได้ยินเสียงแบบ ไง แบบเสียงรถแบบบรรทุกรถอะไรแบบหรือว่าเข้ามาเติมน้ำมันอะไรประมาณนี้ ทำไมมันเงียบเหงาอย่างงี้วะ ร้านเราปั๊มน้ำมันเราทำไมมันเงียบเหงาว้าเหวอย่างงี้วะ เหมือนช่องผมเลยอะใจว้าเหวอะ <laughs> ช่องผมเลยใจว้าเหว เอาละโอเคมาเติมรอบสุดท้าย เรียบร้อยแล้วครับผม ไงต่อทีนี้ มีอะไรให้ผมทำบ้าง พนักงานประจำเดือน เฮ้ยมีรถมาป่ะ ว่าว่าว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ร้านสะดวกซื้อกลางคืนครับผม เลือกได้ตามสบายนะครับ ดูลูกค้าก่อนเขาซื้ออะไรกัน เออซื้ออะไรครับผม เฮ้ยทำไมลูกค้าเราส่ายหัวซ้ายหัวซ้ายขวาไปมาวะ ผมไม่เข้าใจอ่ะส่ายทำไมครับผม เป็นโรคเกาต์หรือเปล่าเนี่ย ช่วยเหลือลูกค้าโอเคเรามาคิดตังค์ให้ลูกค้านะครับผมสุภาพสตรีคุย ในที่สุดอะไรที่ต้องใช้เวลานานคุณยังรอไม่นานเลยโอเคครับผมเดี๋ยวคิดตังค์ให้ครับผม เออเขาชื่อคาเรนเหรอลูกค้าไม่ว่าจะอะไรโทรหาฉันเลยอ้าวเหรอโทรหาทำไมครับผม โทรหาอะไรครับผมยอดรวมเงินของคุณคือ ห้าจุดห้าเจ็ด เหรียญคุณสุภาพสตรี เก่าใจฮะที่ใจร้อนอะไรวะโอ้ยผมงงกับการแปลว่ะฮะถ้าจะโทรหาผู้ประกอบการเกี่ยวกับอะไรวะเกี่ยวกับการให้บริการของเราหรือเปล่า อ๋อคิดเงินตรงนี้โอเค ดีมากที่เธอจะออกไปในที่สุดเธอออกไปแล้ว ไม่มีมาเรื่อยๆป่ะ ถึงมาอย่างนี้เลยเหรอวะดูรถขับมา <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ อยากได้อะไรเลือกตามสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมารอตรง เคาน์เตอร์แล้วกันนะครับผม รอตรงนี้เรารอตรงตรงนี้ว่าไงครับ ซื้อเสร็จยัง คุยเฮ้ยอะไรครับผม นี่แหละครับสวัสดีครับฉันหมายถึงแน่นอนฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเอ่อ เจ็ดจุดเก้าเก้า เหรียญเฮ้ยเมื่อกี้นี้ไปไม่ทันวะไปว่าอะไรปะได้แล้ว <laughs> ไม่อยากจะแบบเออยังไงวะ แปลศัพท์ยังไงไม่รู้อะ คุณแปลยังไงเนี่ย แปล การแปลยังไม่เท่าไหร่นะครับผม ก็พอใช้ได้อะ โอเคลูกค้าไปแล้วเฮ้ยแล้วมีลูกค้ามาต่อว่ะ มาเติมน้ำมันเปล่า สวัสดีครับ สวัสดีครับสุดสวย อยากได้อะไรเลือกตามสบายเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมารอที่เคาน์เตอร์แล้วกันเอาเราตรงนี้เลยเหรอคุยกับสุภาพสตรีคนในเสื้อแดง คืบคลานเข้าไปในข้างนอกในทำงานอะไรวะผมอ่านไม่ทันวะฉันไม่แน่ใจว่าคุณกำลังพูดถึงใคร อ๋อเหมือนเขาแบบตามหาใครสักคนอะฉันพูดภาษาอื่นไหมผู้ชายในเสื้อแดงที่เดินไปรอบๆที่นี่ช่างมันเถอะลืมมันซะ <laughs> ฉันไม่อยากให้คุณคิดมาก เอาเหรอไม่ต้องหยาบคายเลดี้ ฉันแค่รู้ว่าควรจะเป็นคนเดียวที่จะทำงานในสถานนี้อ๋อโอเค หมายความว่าเราอะเขาเขาสงสัยว่ามีใครคนหนึ่งที่แบบเขามาป้วนเปี้ยนในที่ทำงานของเราหรือเปล่าเขามาบอกเราอะไรประมาณนี้ แล้วเราบอกว่าเอ้ยมันมีแค่เรานะที่ทำงาน ในแบบสถานที่แห่งนี้เออลูกค้าเรา นี้ในวันนี้มีความโหดร้ายจังเลยทำไมลูกค้าวันนี้มันแปลกๆไงไม่รู้ไง มาแล้วมาแล้วลูกค้าก็มีเรื่อยๆนี่หว่าไอ้ร้านเรามันก็ขายดีนี่หว่าไปเทน้ำเทท่าหรือเปล่าวะ โอ้คุณลุง ยินดีต้อนรับสู่ร้านใจว่าเวครับผม เฮ้ยนักสืบเหรออ้าวอันนี้นักสืบนะเนี่ยคุณลุง สวัสดีครับเอ้ยยู เอ้ยนายเนี่ยมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ในค่ำคืนอย่างนี้ผมทำงานที่นี่ครับอ๋อเหรอได้ไงคุณลุงได้ยินข่าวเกี่ยวกับคนมาป้วนเปี้ยนแถวนี้ไหมเออก็ได้ยินอยู่นะครับผมฉันขอเตือนนายเลยนะเราเชื่อว่าคนบ้าคลั่งกำลังโจมตีพนักงานในปั๊มน้ำมันอยู่นายอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้เขาถูกรายงานว่าสวมเสื้อเออเขาสวมเสื้อสีแดงมันทั้งน่าเกลียดแล้วก็แบบบลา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  just my luck โชคดีมากๆเลยที่ฉันไม่โดนไอ้เจ้าบ้านั้น เอามาทำไร โอเคครับผม มีแต่คนมาเตือนเราว่าให้เราระวังนะครับผม ไอ้เจ้าที่แบบใส่เสื้อสีแดง เป็นแบบที่มันหลุดออกมาเปล่า เฮ้ยนี่ไง เฮ้ย คนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยนาย นายทำอะไรอยู่อะ คุยก่อน ใช่นะ อัน อัน คนนี้ คนนี้ใช่แน่ๆเลย เฮ้ยคุณลุง คุณลุงมาทำอะไรอยู่อะ รีบออกไปจากที่นี่ซะ ที่นี่มันมืดเลยนะครับผม คุณลุงไม่ตอบ สวัสดี เออ เราเนี่ยสวัสดี ให้ย้ายในเพื่อน อะไรนะ เฮ้ย คุณลุงคนนี้มันเป็นอะไรของมันวะ ผมชักกลัวสิทุกคน เดี๋ยวฉันจะโทรหาตำรวจแล้วล่ะ โทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจ เอ้ยเฮ้ย ไม่ต้อง ไม่ต้องโทรหาตำรวจก็ได้ I will see you again soon อ้าวเหรอ แล้วฉันจะมาหานายใหม่นะ ไอ้เจ้าเพื่อน ในเร็วๆนี้แหละ อ้าว เฮ้ย ทำไมบอกงี้ผมกลัวนะเนี่ย น่ากลัว อยู่ดีก็โผล่มาอย่างเงี้ย ไงต่อวะ ที่ฉันต้องเผชิญในช่วงกลางคืน ในกะกลางคืน เออ ใช่ใช่ เจ็ดจุดห้าสิบ ต่อชั่วโมง ไม่คุ้มค่ากับการจัดการกับคนคลั่งไคล้เหมือนเขา เออ ใช่ ให้หลังในเวลากลางคืน ค่าจ้างเรามัน มันแบบ มันไม่คุ้มนะเนี่ย กับการทำงานกลางคืนอย่างเงี้ย เขาบอกเมื่อกี้เนี่ย ผมเนี่ยที่พูดเมื่อกี้เนี่ย เพราะผ้าปูที่นอนและ อะไรวะ และน้ำผ้าปูที่นอน <laughs> พูดอะไรของนายเนี่ย แปลยังไงอย่างงี้ฮะ เดี๋ยวเราไม้กวาดมาละ มาทำความสะอาด โอเค เรามาถูพื้นนั่นเองนะครับผม ว่าแต่จะว่าไปแล้วไอ้ชายเสื้อแดงเมื่อกี้เนี่ย คุณลุงเสื้อแดงเมื่อกี้เนี่ยน่ากลัวมากเลยนะครับทุกคน มันมาจ้องมองจะแบบจะมาปล้นของร้านเราอะ บอกเลยว่าไม่คุ้มอะ ถ้าผมตายนะ ต้องหาเงินเลี้ยงพ่อแม่ของผมที่ป่วยอยู่อะ เออ อย่าทำอะไรผมเลย โอเคมาแล้ว ลูกค้ามาแล้ว สวัสดีครับ ดูเหมือนลูกค้าจะเป็นไมเกรนเหรอ อ๋อ สายไปสายมา ช่วยเหลือลูกค้า โอเคครับผม เฮ้ย เครื่องดื่มนี้คิดเท่าไหร่ สามจุดห้า เหรียญครับผม โอเค ขอบคุณครับผม ไปแวะมาใหม่นะครับ เรียบร้อย สวัสดีครับคุณลุง คุณลุงซื้ออะไรกันแน่ ก่อนไปก่อนเพื่อความเรียบร้อย คุณลุงเขาซื้ออะไรวะ คุณลุงเขาซื้ออะไรวะ ลุงซื้ออะไรครับผม ช่วยเหลือลูกค้า โอเค ว้าว ฉันประหลาดใจที่สถานที่แห่งนี้ยังเปิดให้บริการในขณะนี้นะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะครับผม นายไม่ได้ยินเหรอ เกี่ยวกับฆาตกรที่อยู่ในละแวกแถวนี้อะ เขากำลังจะมาฆ่าพวกเราให้หมดแล้วนะ ฉันคิดว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผม ผมรู้จักวิธีป้องกันตัวเอง นั่นเหรอ ขอให้โชคดีนะ นี่คือเงินของคุณ เดี๋ยวฉันไปก่อนละ โอเค แหม มาพูดอย่างนี้แล้วก็ไป โอ้ย โอเค เราต้องไปทิ้งถังขยะ เราต้องไปทิ้งถังขยะแล้ว เอาขยะไปทิ้ง อ่ะ ไง โอเค โอ้ยผมจะขนลุกเลยสิทุกคน ขนลุกยังไงไม่รู้เนี่ย ไปโยนถังขยะ โยนขยะเข้าถังขยะ โอ้ยนี่มันรถผมหรือเปล่า เฮ้ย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  บอกว่าคงไม่มีอะไรน่ากลัวโผล่มานะ สู้ตายนะเว้ย อย่าเข้ามานะ กลัวอยู่ด้วยเนี่ย ผมจะไม่ไปไหนผมจะอยู่ตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ข้ามาแล้ว <laughs> โดดลงมาจากรถเมื่อกี้นี้ ตลกมากเลยอ่ะ <laughs> สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ร้านสะดวกซื้อใจว้าเหว่ครับผม มาซื้ออะไรกันซื้ออะไรกัน เดี๋ยวเรามาเผือกเรื่องของลูกค้าดีกว่า อ๋อซื้อขนมขบเคี้ยวช่วยเหลือลูกค้าโอ้โหดูหน้าฟินอย่างเลยเครื่องดื่มเหล่านี้ราคาเท่าไหร่เหรอพ่อหนุ่มน้อยเดี๋ยวผมคิดให้แล้วกันนะครับผมอ๋อประมาณ หกจุดเก้า เหรียญครับอ่ะฮะนายนี่ตลกจริงๆนะเอาจริงดิใช่ครับผมราคาประมาณนี้เลยราคานี้เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์จริงๆอันนี้สี่เหรียญราคานี้เหรอ โอเคไปละ มาอีกไหมมาอีกไหม โอ้กระโดดลงมาจากรถเลย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนายไปไหนอะ เฮ้ย จะไปไหน ไปไหนแล้ววะ อ้าวผมไม่เห็นอะ เข้าห้องน้ำเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> มาเข้าห้องน้ำเหรอ มาเข้าห้องน้ำเหรอ หึ โอ้ดูคุณลุงทำไมหล่ออย่างเงี้ย ลุงมาเข้าห้องน้ำ มาแล้วมาบอกเราใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวคุยกันคุยก่อนนี่ฉันอยากจะไปห้องน้ำของคุณแต่ห้องน้ำของคุณน่ารังเกียจมากอ้าวเหรอทำไมวะห้องน้ำเรามันเปื้อนเหรอโทษครับฉันจะทำความสะอาดมันตอนนี้แหละ โอเคเขาบ่นประมาณว่าห้องน้ำเราเนี่ยมันสกปรกใช้ไม่ได้เลยเราก็บอกเออขอโทษครับผม เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้ครับ รับน้ำยาทำความสะอาด ห้องสุขะ แล้วทำความสะอาดห้องสุขะ อ๋อเหรอทางไหนวะ อ๋อนี่เหรอ ไป ผมลัดมาทางนี้เลยแล้วกันผมลัดมาทางนี้เลยแล้วกัน กระโดด นี่เลย ไอเราก็ทำงานคนเดียวมันจะมีเวลามาทำความสะอาดห้องน้ำได้ไงวะเฮ้ยเฮ้ยนายมาทำอะไรตรงนี้นายจะทำให้ฉันหัวใจวายนะเนี่ยเออใช่ฮ่าฮ่าฮ่าหมายความว่าไงฉันแค่มาใช้ห้องน้ำที่นี่เท่านั้นเองอ้าวเหรอไม่ใช่ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะหรือจะให้ฉันแจ้งข้อหาคุณ บุกรุก เฮ้ยเขาหายไปไหนแล้ววะ เร็วชะมัดเลยวะไอ้หมอนี่ ตกใจหมดเลยโผล่มาอย่างเงี้ยโดนเราซัดไปดอกหนึ่งบอกว่าเฮ้ยรีบออกไปซะเดี๋ยวนี้ เข้ามาอย่างงี้น่ากลัวนะเว้ยโผล่โผล่โผล่มาแบบรวดเร็วอย่างเงี้ย เฮ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเข้ามาหาเราทำไมเนี่ย คุณไม่ควรที่จะมาทำงานในวันนี้คุณไม่ได้ยินข่าวหรือ อาจจะเสียใจแล้วน่าจะเสียใจเอ้าเหรอเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้าอยู่ๆก็มาพูดอย่างเงี้ย ทำไงดีวะ หายไปไหนแล้ววะ ตรวจสิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกเอาแล้วสิเฮ้ยอะไรวะเกิดอุบัติเหตุเหรอ อุ้ย นั่นใครวะนั่นอะ ไอ้สายเสื้อแดงนี่ว่ะ คุยดีกว่าเฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยฉันบอกคุณว่าฉันจะทำให้คุณเสียใจที่มาทำงานในที่แห่งนี้ ตอนนี้ คุณคือเหยื่อรายต่อไปของฉันเอ้าเหรอ วิ่งเข้าไปในร้าน เอ้าป้าเอ้ยเกือบแล้วนั่นนั่นน่ะต้องโทรหาตำรวจตอนนี้เลย โอเคเราต้องโทรหาตำรวจแล้วครับผมเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องรีบโทรหาตำรวจแล้ว โอเคเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นแล้วสวัสดีนี่คือตำรวจมีอะไรให้เราช่วยคุณไหมเร็วครับผม มันมีไอ้คนแปลกหน้าครับผมเข้ามาจะมาบุกทำร้ายผมที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ครับผมแน่ใจนะใช่ไอ้คนที่ไร้บ้านหรือเปล่าเมื่อกี้นี้เขาแบบยังเขาทำให้รถเกิดอุบัติเหตุครับผม เขาต้องเป็นฆาตกรจากแหล่งข่าวที่แจ้งมาแน่ๆเลย โอเคทางเราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจไปโอ้ไม่ที่ป้าเอ้ยไอ้เจ้าฆาตกร มันมาตัดสายไฟแล้วเปล่าวะ ไฟดับ ซ่อมกล่องฟิว อ๋อนี่ไงในร้าน โอเคฟิว ไฟน่าจะกลับมาทำงานปกติแล้ว อ๋อ ฉันควรซ่อมฉันควรซ่อนอยู่จนกว่าตำรวจจะมาแล้วจะอยู่ตรงนี้แหละหรือเสี่ยงที่จะซ่อนตัวในห้องน้ำอยู่หรือซ่อนตัวในห้องน้ำ เฮ้ยเรามาซ่อนตัวอยู่ดีกว่านะ ไม่ไม่ไม่ อยู่ในร้านดีกว่า ซ่อนตัวในห้องน้ำดีกว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไง สิ้นสุดที่ยังมีชีวิตอยู่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ตรงเวลานักฆ่าแบกอนุกรมถูกตำรวจจับกุมอ้าวเหรอและคุณตัดสินใจที่จะลาออกจากงานของคุณที่ปั๊มน้ำมันนั้นตลอดไปโอเค